ในโอกาส เถลิงศกใหม่วันที่หนึ่ง มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้บรรจบถึงณเช้านี้ ขอท่านญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย จงได้รับพรชัยมงคล อันประเสริฐอันเลิศ อันเกิดจากการประพฤติดีปฏิบัติชอบของญาติโยมทุกๆคน และบุญกุศลที่ท่านญาติโยมได้กระทำแล้ว และกำลังจะทำและจะกระทำในโอกาสต่อไป บุญกุศลอันนี้แหละจะค้ำจุน จะหนุนนำ ทำให้ชีวิตไม่ตกต่ำ ทำให้ชีวิตเจริญยิ่งยิ่งขึ้น โดยการประพฤติดีปฏิบัติชอบของเราทุกคนนี่แหละ ปีใหม่ปีเก่าผ่านไปเพียงตัวเลข ผ่านไปเพียงแค่กาลเวลา แต่ความปกติของคนก็ปกติ โลกนี้มีอยู่สองใน คือโลกเขาเรียกว่าสัจจะสมมุติ ปรมัตถสัจจะ เขาเรียกว่าสมมุติกับสัจจะและปรมัตถสัจจะ สิ่งที่เราสมมุติขึ้นกลายเป็นสิ่งที่จริงไปแล้ว คู่กับโลกไปแล้ว ปรมัตถสัจจะคือการประพฤติปฏิบัติ ทำบรรลุมรรคผลนิพพานและสิ่งที่มันมีอยู่แล้ว ที่เป็นธรรมชาติเป็นสิ่งที่เที่ยงแท้ สิ่งเหล่านี้แหละเป็นจริงโดยสมมุติก็ดีเป็นจริงโดยปกติของมันก็ดี ก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของเราทั้งนั้น สิ่งใดๆ ที่เราปรารถนา เราต้องประพฤติเราต้องปฏิบัติเราต้องทำ สิ่งใดเราไม่ประพฤติเราไม่ปฏิบัติเราไม่ทำมันก็จะไม่เกิดขึ้นแก่เราหรอก การให้ศีลการให้พรเป็นธรรมเนียมตามพุทธคตินิยมของชาวไทยของชาวพุทธทั้งหลายที่จะกระทำเพราะว่าชาวพุทธทุกคน จะต้อง ประพฤติดีปฏิบัติชอบตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าพรชัยมงคลทั้งหลายเหล่านั้นจึงจะเกิดมีแก่เราถ้าไม่เช่นนั้นก็ไม่เกิดมีแก่เราหรอก เพราะเรากระทำมันจึงได้ถ้าเราไม่กระทำมันจึงไม่ได้พรก็เหมือนกันเราทำดีพรนั้นจึงจะ มาดลบันดาลให้เราได้ดีดังความปรารถนาฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายระหว่างขึ้นปีใหม่กับปีเก่าอันที่จริงเหมือนกัน ก็มีพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกตกในทางทิศตะวันตกอันนี้เป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้วส่วนญาติโยม ทุกท่านทุกคน ที่ปีผ่านมาเนี่ยทำไมเงินไม่พอใช้ทำไมชีวิตมันอับเฉาทำไมชีวิตมันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนี้ก็เราก็มาพัฒนาปรับปรุงจิต เรียกว่ายกระดับจิตยกระดับจิตของเรา ว่าทำไมจึงเป็นก็มาพิจารณาด้วยปัญญา ปัญญานี่แหละจะทำให้ญาติโยมทั้งหลายเดินให้ถูกทาง ดำรงชีวิตให้มั่นคง เพราะใช้ปัญญาไตร่ตรองก่อน ที่เราจะคิดก่อนจะทำก่อนจะพูดสิ่งใดๆคิดให้ดีซะก่อนให้มีสติ ให้มีสัมปชัญญะให้รู้ตัวขณะที่พูดขณะที่ทำว่าอันไหนมันดีก็ทำต่ออันไหนไม่ดีก็งดซะ มันก็ไม่ได้เรื่องยากอะไรอะไรที่จับจ่ายมากไปเราก็งดซะสิ่งใดไม่จำเป็นเราก็อย่าไปวุ่นวายมันนักเราอยู่ให้เป็นธรรมชาติอย่าอยู่ฝืนธรรมชาติถ้าเราอยู่ฝืนธรรมชาติเราก็ตกแต่งไปเรื่อยเราก็ปรับปรุงไปด้วยมีเท่านี้จะเอาเท่านั้นมีเท่านั้นจะเอาเท่านี้เราไม่รู้จักปรับปรุงนิสัยของเราฉะนั้นปีใหม่นี้ญาติโยมต้องปรับปรุงนิสัยจิตของเราให้เป็นคนพัฒนาแล้วยกระดับจิตแล้วมันจะได้ทำให้ชีวิตเจริญขึ้นไปส่วนอดีตที่ผ่านมาอย่าไปคิด อดีตที่ผ่านมาไม่ต้องไปคิดเพราะคิดก็ทำอะไรไม่ได้แล้วมันผ่านไปแล้ว ชีวิตมนุษย์เรามีวันใช้อยู่สามวันนะโยม อายุจะร้อยปีอายุจะกี่ร้อยก็แล้วแต่แล้วแต่วันเวลาการเวลามีให้เราใช้อยู่สามวันมนุษย์ เรียกว่าวันเมื่อวานเรียกว่าอดีต ใช้หมดไปแล้ว กลับหวนคืนอะไรแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วแล้วก็มีวันนี้คือปัจจุบันให้ทำดีที่สุด ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจและวันพรุ่งนี้เรียกว่าอนาคตแต่อนาคตเนี่ยไม่รู้จะได้ใช้ไหมดีไม่ดีตายซะก่อนดีไม่ดีไม่ได้ใช้เพราะฉะนั้นอย่าประมาทในชีวิตในการดำรงชีวิตสิ่งใดที่คิดได้แล้วทำซะเลยสิ่งใดอยากทำทำเลยแต่อย่าทำชั่วให้ทำดีเราอยากทำอะไรเรารีบทำอย่าไปผัดวันประกันพรุ่งถ้าวัดผัดวันประกันพรุ่งเนี่ย ชีวิตเรามันไม่เที่ยงแท้อย่าไปคิดอะไรมากคิดว่าอยากทำอะไรทำ ทำซะเลยกินซะเลยเพราะว่ามันไม่มีเวลาให้เรามากมายนะ ฉะนั้นดังที่อาตมาพูดถึงว่าพรมงคลทั้งหลายจะเกิดขึ้นแก่เราเพราะเรากระทำเพราะเราปฏิบัติเพราะเราประพฤติดีปฏิบัติชอบตามหลักแห่งพระพุทธศาสนาเราก็จะเจริญแต่ถึงจะได้รับพรมากมายแต่ถ้าขี้เกียจก็จนนั่นแหละ ถ้าขี้เกียจก็จนนั่นแหละ เพราะคนเราจนเพราะขี้เกียจ เราไม่ทำนาจะได้กินข้าวหรือไม่ปลูกมะพร้าวจะได้กินลูกมันหรือไม่ปลูกกล้วยจะได้กินลูกมันหรือไม่ได้หรอกคนไม่ทำดีจะได้ดีหรือคนไม่ทำงานจะได้เงินหรือมันต้องทำอย่าอยู่เกียจค้านต้องทำการงานอยากได้เงินต้องทำงานอยากเจริญต้องอดทนคนเราต้องอดทนบากบั่นอดทนอดออมอดกั้นสิ่งเหล่านี้แหละมันจะทำให้ชีวิตเราเจริญตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทุกท่านทุกคนจงเจริญจงสุขอายุวันนะสุขภละทุกท่านทุกคนเทอญ